สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้คนเกิดวันอะไรจะต้องซื้อเลขอะไรแต่ก่อนอื่นนะคะใครจะดูดวงกับหมอแก้วก็โทรเข้าเบอร์นี้ได้เลยเบอร์ด้านนี้ได้เลยนะคะยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษากับทุกคนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่รู้สึกกำลังท้อรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้ฉันทำอะไรฉันไม่มีโชคเงินไม่เข้านู่นนี่นั่นแก้วจะบอกอย่างหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเราซื้อหวยเฉียดสามวันเจ็ดวันพักนี้ไม่ถูกเลยเราจะมีความกิเลสอย่างหนึ่งคือความทุกข์แล้วเราก็จะมีกิเลสที่ว่าเราอยากได้ตรงจุดนี้ค่ะจะทำให้เจ้ากรรมนายเวรหรือมารเนี่ยมันดึงโชคดึงลาภเราอยู่เราต้องพยายามแบบถ้าถ้ารู้สึกว่ามันไม่ถูกใช่ไหมหยุดเล่นสักวันสองวันแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่อย่างเช่นเสาร์อาทิตย์หยุดเล่นมาเล่นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือเทคนิคนะก็จะบอกเลยว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มีโชคหยุดสักระยะหนึ่งแล้วกลับมาเล่นใหม่ แล้วที่สำคัญที่อยากจะให้ทำทุกวันมีโอกาสนะคะใส่บาตรทุกวันแบ่งบุญเราใส่บาตรเสร็จอธิษฐานว่าบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำในครั้งนี้ขอยกบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทางด้านการงานการเงินย้ำนะคะการงานการเงินคราวนี้พอเจ้ากรรมนายเวรได้รับบุญเรื่อยๆเขาก็จะใจอ่อนแล้วก็จะเปิดทางเองอันนี้คือเหตุผลทำไมแก้วชอบใส่บาตรทุกวันแต่อย่างเมื่อเช้าไม่ได้ใส่เพราะว่ามีเมื่อคืนอ่ะพอดีพี่โก้มาถ่ายรายการแล้วก็กลับดึกแล้วก็เราเองก็หลังจากถ่ายรายการเสร็จก็มีดูดวงก็เมื่อคืนก็น็อกตื่นสายเมื่อเช้าก็เลยไม่ได้ใส่แต่ว่าเดี๋ยวทำอะไรเสร็จก็จะไปไหว้นะคะ ปู่ นะคะไหว้ปู่ที่ดูปากนะวัดป่าคลองสิบเอ็ดค่ะเดี๋ยวจะเอาเลขเอาดีๆมาฝากทุกคนในกลุ่มนะเออแต่ว่าขออัดคลิปเสร็จปุ๊บแล้วจะไปเพราะว่าเคลียร์งานเพิ่งเสร็จแล้วก็ว่างมาอัดคลิปเนี่ยแหละนะอันนี้คือบอกเลยว่าเคล็ดลับในการเสริมดวงถ้าดวงมันตกดวงมันชะลอหยุดเล่นก่อนแล้วทิ้งสัก สองสาม วันแล้วกลับมาเล่นใหม่นะคะแล้วมันจะทำให้ดวงของคุณดีขึ้นเปิดโชคเปิดลาภรับตังค์นะแล้วก็หมั่นทำบุญทำกุศล คำว่าทำบุญทำกุศลไม่ใช่ทำบุญและอธิษฐานว่าขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ไม่ต้องเพราะนั่นคือเราขอกิเลสขอให้เรามีความสุขสงบในใจอะไรแบบนี้ค่ะขอแบบนี้คูลๆนะรับรองคุณจะได้นะคะแล้วก็อีกเรื่องที่อยากจะพูดเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ท้อแท้ช่วงนี้เงินฝืดเนาะพยายามสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิที่แก้วส่งในกลุ่มรับรองบทนี้จะทำให้คุณรวยและดีขึ้นโอเคบ่นไปละพูดไปละเป็นแนวทางเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้กันนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเพื่อนผู้หญิงที่คุณสนิทที่สุดย้ำวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเพื่อนผู้หญิงที่คุณสนิทที่สุดจะให้โชคให้ลาภคุณ คนที่เกิดวันจันทร์และวันศุกร์ให้ซื้อเลขความรักที่ผิดหวังย้ำจันทร์และศุกร์ให้ซื้อเลขความรักที่ผิดหวังเคยมีแฟนอกหักหรือเคยหย่าร้างกับสามีอย่างเช่นจดทะเบียนหย่าวันไหน สามีคนเก่าหรือแฟนคนเก่าทิ้งเราไปวันที่เท่าไหร่หรือเขามีอายุเท่าไหร่เลขเกี่ยวคนรักเก่าทั้งหมดจะดีให้ซื้อได้เลยแต่ถ้าเราจำไม่ได้หรือไม่อยากจำหรือหรือไม่มีเลยให้ซื้อเลขคนรักปัจจุบันของคุณเองแต่ถ้าคุณไม่มีแฟนเชิงชู้สาวคุณรักใครปัจจุบันมากที่สุดคุณซื้อเลขเกี่ยวกับคนเหล่านั้นนะคะย้ำนั่นคือวันจันทร์กับวันศุกร์ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเองสามตัวท้ายย้ำอังคารซื้อเลขเบอร์มือถือตัวเองสามตัวท้ายจะได้โชคได้ลาภจากเบอร์มือถือตัวเองนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธได้ไพ่พระราหูให้ระลึกถึงพระราหูเลขนำโชคของคุณคือเลขแปดหนึ่งสองย้ำนะคะวันนี้ วันพุธให้ระลึกถึงพระราหู อยากจะทำอะไรซื้ออะไรซื้อเลขทำบุญก็ได้แต่ถ้าไม่รู้จะซื้อเลขอะไรให้ซื้อเลขแปดหนึ่งสองนะคะสำหรับคนวันพุธ ย้ำนะวันพุธซื้อเลขทำบุญจะดีแต่ถ้าไม่รู้แบบไม่ชอบเลขทำบุญก็ซื้อแปดหนึ่งสอง ส่วนคนวันพฤหัสให้ซื้อเลขทะเบียนรถทะเบียนรถยนต์ที่คุณใช้หรือรถมอเตอร์ไซค์ที่คุณใช้ประจำจะให้โชคแต่ในกรณีที่ไม่มีรถคุณเดินทางด้วยรถอะไรพาหนะอะไรซื้อเลขอันนั้นนะจ๊ะ แล้วก็วันเสาร์ได้ท้าวทศรถนะคะนี่ง่ายๆเลยค่ะลองดูรหัส เอ ที เอ็ม ของคุณสองตัวท้ายหรือรหัสกดเงินสดสองตัวท้ายของคุณจะให้โชคให้ลาภนะคะคนที่เกิดวันเสาร์ จบไปแล้วนะคะแนวทางการเสี่ยงโชคหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ